นี่ วันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ กันรอยของเวฟ125ปลาวาฬกันนี่ ยาง ชุบลมยางแล้วก็เจียให้มันบางๆนะ นี่ไง เจียมันบางๆนี่คืออุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย นี่ไง อันนี้ใส่ไว้ใต้นี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็เอา นี่เลยน็อต ใส่เข้าไป แล้วก็สี่แฉกที่เราเตรียมไว้ นี่ ใส่เข้าไป แล้วขันเข้าไปนี่ มันข้อดีของมันนะครับมันก็คือจะทำให้เจ้าเฟรมเนี่ย ชุด เฟรลิ่งเราเนี่ยมันได้ไม่แตกไงได้ไม่แตกง่ายเพราะว่ายางมันมารองรับก่อนไงพอยางมารองรับก่อนแล้วทีนี้ทำให้มัน ไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีปัญหาแต่ผมสังเกตหลายคันแล้วนะ มันจะชอบแตกกันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยางเนี่ยยางกันกระแทกเนี่ย ยางตัวนี้มันจะไม่เป๋ไปไหนเพราะว่ารูน็อตมันเป็นรูเบอร์10ไงแต่เพื่อนๆอาจจะหายางอะไรมาใส่ก็ได้นะ ยางอะไรมาใส่ก็ได้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ไงแล้วก็ยางรองเข้าไป ยางรองเข้าไปแล้วก็น็อตใส่เข้าไป นี่ถือกล้องมือหนึ่งนะครับ ใส่มือหนึ่ง นี่ไง แล้วก็ขันเข้าไป นี่ ขันเข้าไป แล้วก็ดูหน่อย ว่ามีปัญหาอะไรวะ บีบมันอะไรวะ แล้วก็ใส่เข้าไป ปั่นเข้าไป นี่ไง เราขันให้มันแน่นพอดีนะครับเพราะยางนี้มันยังไงมันก็เป็นเหมือนตัวกันคลายอยู่แล้ว นี่ไง นี่ไงอัดเข้าไปนี่ไง นี่ไง อัดเข้าไปนี่ นี่ไงเห็นไหม มันก็จะอยู่หน้าตาแบบยังไงมันก็จะไม่โดนข้างๆเนี่ยเห็นไหม ข้างก็จะไม่โดน นี่ครับ125ประวานตัวใหม่นะครับประวานตัวใหม่ ตัวไฟ LED อะ เพราะไอ้คันเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนั่นคือเป็นตัวของเจ้านายผมของเจ๊ผมนี่เห็นไหม นี่มันจะมีช่องว่างอยู่ แล้วก็ไม่โดนอะไรนี่ก็คือขันแน่นแล้วเนี่ย ขันแน่นแล้วมันลูกยางก็จะไปบีบที่ตัว body ตัวเฟรมเองไง นี่ไง ทีนี้มันก็ดูดีนะมันก็ดูสวยนะก็จะเต็มเบ้าไปดี เต็มเบ้าไปดีนี่ไง นี่มันก็จะดูดี ดูไม่ น่าเกลียดนะ ไม่เป็นรอยด้วยนี่ ตัวล่างนี้ผมก็ใส่เข้าไปแล้วนี่ไง ตัวล่างนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยกันรอยตัวล่างนี้ นี่ตัวนี้ นี่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยข้างล่างนี้ ใส่เข้าไปแล้วโอเคผมยุติวิดีโอเพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป ครับสวัสดีครับเอาลองไปทำดูนะ